ช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะแล้วก็อยากให้ช่วยเล่า
ที่ไปที่มา
ถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำไมถึงได้อยู่ดีวันนี้ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะครับธีระเศรษฐ์ ชูพิทักษ์สินนะครับ หรือหลายท่านเรียกผมว่านะครับบอสแบงค์นะครับ ทุกท่านครับอย่างนี้ครับก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับได้รู้จักกับทางคุณไมยสิทธิ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการทำธุรกิจด้วยกันนะครับเกินกว่าสิบปีเนาะนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเมื่อประมาณเหตุการณ์เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ทางคุณไมยสิทธิ์กับทางคุณเพชรณภารัตน์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในขณะนั้นเขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ ก็ได้นะครับติดต่อมาหาผมนะครับแล้วก็พูดในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับในส่วนของตัวลดน้ำหนักนะครับในแบรนด์เฉลียวนะครับ เขาบอกโอเคนะครับคือถ้าผมสนใจนะครับอยากที่จะลงเงินนะครับกับธุรกิจตัวนี้นะครับเขาจะแบ่งผลตอบแทนให้นะครับเปรียบเหมือนกับขอยืมเงินเป็นลักษณะเหมือนขอกู้นะครับโดยที่จะให้เป็นดอกเบี้ยนะครับในช่วงปีหกสี่นะครับตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ช่วงประมาณกุมภานะครับเขาบอกเนี่ยขอนะครับเงินก้อนหนึ่งนะครับผมก็โอเคผมสะดวกลงทุนครับอยู่ที่ประมาณสองล้านบาทนะครับ ก็ลงทุนไปนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยจากทางไมยสิทธิ์ทุกเดือนนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นว่าเงินที่ผมลงทุนไปเนี่ยเขาเอาไปทำธุรกิจจริงนะครับมีการไปออกรายการนะครับในทีวีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเองก็นะครับ ก็ถือว่าด้วยความที่เราเชื่อใจไว้ใจทั้งคู่นะครับ ก็เห็นผลการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเองก็เริ่มนะครับได้แนะนำนะครับคนรอบข้างเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนของผมก็ดีนะครับคุณแม่นะครับญาติพี่น้องนะครับหรือเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยนะครับก็มาลงทุนด้วยนะครับกลายเป็นว่าจากยอดเงินนะครับจากหลักล้านนะครับกลายเป็นหลักสิบล้านนะครับ จนเมื่อประมาณปีหกห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เงินลงทุนเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเกือบสิบสี่ล้านนะครับ แล้วก็มีประเด็นตรงที่ว่าทางคุณไมค์เนี่ยนะครับเขาก็แจ้งผมว่าตอนนี้มันมีปัญหานะครับไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนกลับไปได้แล้วนะครับ ผมก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือเขามีปัญหากันนะครับเรื่องส่วนตัวนะครับเราเองเนี่ยนะครับด้วยการที่เราเป็นคนลงทุนนะครับ นะครับเงินลงทุนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็เลยถามว่าเนี่ยแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยจะรับผิดชอบผมแบบไหนอย่างไรนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้ปัญหาของเขาเนี่ยนะครับเกิดจากที่ มีเรื่องภายในบริษัทนะครับมีเหตุการณ์ยักยอกเงินนะครับผมก็เลยบอกเอ้ยเรายักยอกเงินเกิดมันได้ยังไงในเมื่อคุณไมค์กับทางคุณเพชรณภารัตน์ก็เป็นสามีภรรยากันณขณะนั้นนะครับเขาบอกตอนนี้เขามีปัญหากันนะครับถึงขั้นแบบต้องเลิกลากันนะครับ ผมก็เลยบอกโอเคงั้นไม่เป็นไรผมแค่อยากรู้ในส่วนของผมนะครับว่าผมจะได้เงินลงทุนที่ผมลงทุนในทั้งหมดเนี่ยกลับมาอย่างไรนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมรับทราบก็คือว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยนะครับได้รับข้อมูลจากคุณไมยสิทธิ์มานะครับว่าตอนนี้ทาง อดีตภรรยาเขาเนี่ยนะครับ เอาเงินไปใช้นอกระบบเนาะนะครับณขณะนั้นเนี่ยนะครับด้วยความเชื่อใจนะครับไว้ใจนะครับเราก็เลยมั่นใจว่าโอเคเงินที่เราได้เนี่ยตอนนี้สูญเสียไปแล้วแน่ๆนะครับ ด้วยความนะครับ ด้วยความรู้สึกโกรธนะครับณขณะนั้นนะครับด้วยความรู้สึกว่า เฮ้ยแล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตแบบไหนยังไงต่อนะครับ ผมก็เลยนะครับไปร้องนะครับกับทางคุณกิตอนงค์นะครับที่เป็น สมาพันธ์ที่ช่วยเรื่องของ การช่องโกงเงินตรงนี้นะครับก็เลยไปเล่าข้อเท็จจริงให้เขาฟังว่าเนี่ยเงินลงทุนของผมทุกบาททุกสตางค์นะครับมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ จนสุดท้ายนะครับท้ายสุดเขาบอกเนี่ยถ้าหลักฐานของผมชัดเจนขนาดนี้นะครับว่าผมเสียหายขนาดนี้นะครับก็ ฟ้องเลยนะครับแล้วก็ไปสู้เลยนะครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ยในใจผมผมแค่อยากได้ต้องการเงินคืนนะครับไม่ได้ต้องการมีประเด็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะครับจำได้ดีก็เดินทางไปที่สคบครับ ไปสคบเพื่อที่จะเนี่ยนะครับมีเจ้าของโรงงานที่หนึ่งเหมือนกันนะครับชื่อคุณแอนนะครับแล้วก็คุณกิตอนงค์นะครับก็ไปด้วยกันคุณแอนก็บอกคุณแอนเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับยอดเงินห้าสิบกว่าล้านบาทนะครับของผมก็ผมเสียเงินลงทุนไปประมาณสิบสี่ล้านบาทนะครับแล้วพวกเราจะเอากันยังไงนะครับก็เลยได้ร้องต่อสคบครับ แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของผมนะครับณเวลานั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงผมก็ไม่ทราบนะครับว่าคดียักยอกเนี่ย ไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างนะครับผมรู้แต่ว่าโอเควันนั้นเนี่ยผมได้มีการโพสต์นะครับหมิ่นประมาทคุณเพชรณภารัตน์จริงนะครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ยนะครับในการโพสต์เนี่ยนะครับผมใช้ชื่อ ว่าเป็นน้องเก๋นะครับแบรนด์เฉลียวนะครับซึ่งโอเคด้วยเจตนาของผมเนี่ยแน่นอนนะครับ อารมณ์คนสูญเสียเงินสิบสี่ล้านครับพี่ๆครับแน่นอนครับมันต้องมีความรู้สึกโกรธนะครับความรู้สึกว่าไม่เข้าใจอ่ะนะครับ คือสุดท้ายท้ายสุดครับผมนะครับผิดพลาดจริงนะครับก็คือไปโพสต์รูปเขานะครับในช่องทางโซเชียลของผมจริงครับแล้วก็ไม่ได้คาดตานะครับก็ไปทำให้เขาเกิดความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมอยากให้พี่ๆทุกท่านครับ คือ ความตั้งใจของผมครับวันนี้ก็คืออยากต้องการมาแถลงนะครับเพื่อขอโทษนะครับนางสาวเพชรณภารัตน์เกตุแก้วจริงนะครับที่ผมได้ทำการโพสต์หมิ่นประมาทเขานะครับจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยตั้งใจนะครับตั้งใจดีนะครับว่าวันนี้นะครับเราเองก็เป็นลูกผู้ชายนะครับกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะครับวันนี้ผมถือว่าโอเคในสิ่งที่ผมผิดพลาดจริงเรื่องของคดีหมิ่นประมาทนะครับ ผมก็นะครับได้ไปขึ้นศาลนะครับที่กำแพงเพชรนะครับก็เลยบอกร้องต่อศาลครับว่าในสิ่งที่ผมผิดจริงนะครับเรื่องของหมิ่นประมาทผมยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็ในส่วนของเงินลงทุนของผมก็เช่นเดียวกันครับผมก็ยังคาดหวังว่าทางศาลเนี่ยนะครับน่าจะ ได้ข้อ ความเป็นยุติธรรมนะครับความเป็นธรรมให้กับผมที่เป็นนักลงทุนเช่นเดียวกันครับ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเจตนาวันนี้นะครับที่อยากเชิญพี่ๆสื่อมวลชนมาเนี่ยนะครับก็คือต้องการที่จะแถลงการนะครับเพื่อเป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการให้กับคุณเพชรณภารัตน์เกตุแก้วนะครับแล้วก็อยากให้พี่ๆเนี่ยนะครับช่วยนะครับไปลบนะครับข่าวนะครับเมื่อเหตุการณ์เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วครับที่ผมเนี่ยนะครับไปทำเรื่องของการหมิ่นประมาทกับคุณเพชรณภารัตน์ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
คือตอนนี้คดีหมิ่นประมาทจบแล้ว แต่ว่าคดีเรื่องเงินยังไม่จบใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้เท่าที่ผมถามคุณไมยสิทธิ์ไปนะครับเขาบอกทางเนี้ยทางคุณไมค์กับคุณเก๋เนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของคดียังไม่ไม่จบนะครับ ใช่ครับแต่ส่วนสำหรับของผมนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้ต้องการมายืนยันครับว่าสิ่งที่เราทำผิดกับคุณเก๋เนี่ยนะครับเรื่องของการหมิ่นประมาทเนี่ยเรายอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าได้มีการโพสต์จริงนะครับแล้วผมเป็นคนโพสต์เองครับ
และในส่วนของการเรื่องเงินที่เราลงทุนไปค่ะตอนนี้คดีของเราในในเรื่องนี้ค่ะมันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
เท่าที่ทราบจากคุณไมยสิทธิ์นะครับตอนนี้เขาทำเรื่องปิดบริษัทนะครับเพื่อที่จะให้ คนที่เอาเงินไปใช้เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยนะครับเอามาคืนทุนของบริษัท นะครับแล้วก็คุณไมค์ก็รับปากกับผมนะครับถ้าเขาได้เงินก้อนนั้นกลับมานะครับเขาก็จะเอามาคืนของผมนะครับ เพราะผมโอนผ่านบัญชีของคุณไมยสิทธิ์นะครับ
อันนี้มี
มันไม่ได้เข้าโอนเข้าบริษัท
มีสองยอดครับพี่ครับมันมียอดที่นะครับโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณยอดอยู่ที่ประมาณสี่ล้านกว่าบาทโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ และกว่าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับได้โอนเข้าบัญชีของคุณไมยสิทธิ์ นะครับ เนี่ยสลิปทุกอย่างเนี่ยผมเก็บไว้นะครับหลักฐานทุกอย่างผมเก็บไว้ นะครับ นั่นแหละครับผมก็เลยบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบคือทางคุณไมค์กับคุณเพชรเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับแล้วก็เป็นกรรมการกันทั้งคู่ นะครับ
อันนี้ตอนตอนเราโอนเงินไปอะค่ะเราได้ถามเขาไหมว่าทำไมถึงต้องโอนเข้าบัญชีส่วนตัวทำไมไม่โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมด
แล้วยอด
คือด้วยความไว้ใจนะครับณขณะนั้นเนี่ยคุณไมค์ก็บอกโอเคนะครับเขาโอนผ่านบัญชีเขาก็ได้เพราะเขาเป็นกรรมการเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาบัญชีของเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีบริษัท นะครับ
ในส่วนของหลักฐานเรามีแค่ตัวสลิปแต่ไม่มีเอกสารในการเซ็นอย่างอื่น มีอีกไหมคะ
มีตัวสัญญาไหมคะ
มีตัวสัญญาไหมเออ
ไม่มีเลยครับด้วยความไว้ใจนะครับอย่างที่บอกครับกับคุณไมยสิทธิ์เนี่ยนะครับเรารู้จักกันมาเกินสิบปีนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเอกสารอะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่สลิปโอนเงินแล้วก็หลักฐานพูดคุยกันในไลน์แชทนะครับ
อันนี้เราเราได้คุยกับทนายเบื้องต้นถึงแนวโน้ม
ก็ตอนนี้ทางทนายก็แนะนำว่าให้ปล่อยไปตามคดีของคุณไมค์กับทางคุณเพชรนะครับ ครับผม
คาดว่ามันต้องใช้ระยะเวลานาน
ก็น่าจะอีกสักช่วงหนึ่งครับ
ในใจเรายังหวังว่าว่ามันจะได้คืน
ครับผม ในใจผมใช่ไหมครับ ก็ถ้าได้คืนเนี่ยนะครับ ก็คงต้องขอบคุณนะครับ เบื้องบน <laughs> นะครับ ที่ช่วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำใจไปครึ่งหนึ่งแล้วครับทำใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะเหตุการณ์ก็ผ่านมาเกือบสามปีแล้วครับ อืม
แต่อย่างวันนี้ก็คือเรามาแถลงเพื่อจะขอโทษที่เราหมิ่นประมาทเขาไป
ใช่ครับ
หลังจากนี้อีกส่วนหนึ่งอีก part ก็เป็นคดีแพ่งมาครับผมใช่ไหม
อ่า น่าจะเป็นยังเป็นอาญาอยู่ครับผม นะครับ ระหว่างคุณไมค์กับทางคุณเพชรนะครับ อืม
ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มันมีทั้งสองทั้งสองด้านเข้ามา
โอ้แน่นอนครับ คือ มันทำให้เราได้รับบทเรียนครับ ว่าวันนี้นะครับ เรื่องของความเชื่อใจความไว้ใจนะครับ คือเรื่องของเงินเนี่ยนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนหาเงินง่ายนะครับ คือเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยครับ การมีรายได้เดือนละเจ็ดหลักเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เราทำหามาได้นะครับ แต่วันนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงโควิดนะครับสามสามปีมานี้นะครับ ก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันครับ จากเงินที่เมื่อก่อนหาเงินเดือนละเจ็ดหลักได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า บทเรียนราคาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้เรา ต้องไม่ประมาทกับชีวิตนะครับ แล้วก็การที่จะโอนเงิน ให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ที่มาที่ไปนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ทางครอบครัวผมนะครับ ก็ได้เน้นย้ำว่าต่อไปเนี่ยนะครับ คือ ควรทำด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปยืมลมหายใจคนอื่นจะดีกว่า นะครับ อืม
สุดท้ายอยากฝากขอโทษคู่กรณีอะไรบ้าง
ก็สำหรับอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้เจตนาที่แท้จริงของผมเลยนะครับ ด้วยความเป็นลูกผู้ชายครับ กล้าทำกล้ารับนะครับ ผมยอมรับว่าผมได้ทำผิดกับทางคุณเก๋นะครับ จริงนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ก็อยากให้เขานะครับ มี ช่องทางในการทำมาหากินกันต่อนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับปลดล็อกจากเรื่องราวที่มันผิดพลาดกันไปนะครับ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นแล้วครับว่านะครับ ถ้าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ความจริงนะครับ มีเพียงแค่สิ่งเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าศาลตัดสินออกมาแล้วนะครับ ว่าตอนนี้คดีเรื่องของยักยอกหรือเรื่องของหมิ่นประมาทก็ดีเนี่ยนะครับ ผมเชื่อมั่นว่ากระบวนของยุติธรรมของศาลเนี่ยนะครับ จะให้ความเป็นธรรมกับกับพวกเราครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่สุดเลยครับ